สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้พามาชมกระถางสะระแหน่ค่ะพี่น้องค่ะ สะระแหน่กำลังเขียวงามๆ อ่อนซ้อนบ่พี่น้อง อันนี้เป็นใบกะเพราต้นหอมปลูกแซมๆกันไปค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่โชคดีเมื่อวานนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ยินดีด้วยสำหรับผู้ถูกผู้โชคดีผู้บ่ถูกบ่โชคดีก็ตามต่องวดใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้สิเอาเลขวิ่งมาฝากค่ะพี่น้องค่ะ วิ่งบนโดยเฉพาะ แต่ว่าคลิปนี้บ่แม่นวิ่งยายวันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ วิ่งยายวันก็ทำแล้วแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวสิทำคลิปลงให้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เอาของท่านอื่นไปก่อนค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็มีชนกันกับวิ่งยายวันอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์นำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ไปชมตัวเลขสวยๆตัวเลขงามๆกันเลยค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะ มาค่ะ มาชมตัวเลข เอาตัวเลขเด็ดๆตัวเลขแม่นๆเลขวิ่งเลขดังงวดประจำวันที่ 30 เดือนธันวาคม พ.ศ. 2564 ค่ะ งวดสุดท้ายของปี พ.ศ. 2564 ค่ะพี่น้องค่ะ งวดสุดท้ายแล้วเราต้องรวยค่ะพี่น้องค่ะ แอดท่านี้งวดที่แล้วให้5เด้อค่ะพี่น้องค่ะ งวดนี้ให้7งวดที่แล้วก็เข้าของเพิ่นน่ะวิ่งดีของเลขวิ่งเพิ่นน่ะเข้าดีเดินดีค่ะพี่น้องค่ะ เลยนำมาจับมาตอนก่อนหมู่ก่อนพวกค่ะ เพิ่นสิให้เลขออกแล้วเพิ่นก็ให้เลยให้ไวลืมไวค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็แอดหน้านี่ก็ให้วิ่งบน9กับ0แอดบางหนึ่งอันให้7พี่น้องจับเลยค่ะพี่น้องค่ะบ่ต้องสนเลขตัวอื่นแล้วค่ะ เลขได้เขาดูเขาแม่นนี่จับชนกันเลยค่ะ เลขบ่มาบ่เหมือนกันนี่คือจับชนกันเลยค่ะ เลขได้มาชนกันนี่คือเฮาก็จับหลักนั้นไว้ก่อนค่ะพี่น้องค่ะ ได้7ได้9ได้0แล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อีกท่านหนึ่งอีกท่านนี้เก้าเงินเก้าทองนี่ก็วิ่งบน7งวดที่แล้ววิ่ง3งวดนี้วิ่ง7ไปชนกันกับแอดท่านแรกแล้วก็มาจับชนกันกับแอดว่าแอดหน้าเนาะค่ะพี่น้องนะก็สิได้9 7กันแล้วก็กับ79กับ70นะคะพี่น้องค่ะเบาติดๆขัดๆขอโทษขออภัยด้วยค่ะพี่น้องเด้อ79 70เนาะค่ะเนาะเลขสำหรับวิ่งบนเนาะพี่น้องค่ะ เก้าเงินเก้าทองงวดที่แล้ววิ่ง 3 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวงวดคลิปหน้าสิเอาวิ่งล่างมาให้ค่ะ ของเพิ่นก็เข้าเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็ของสองตัวบนนี่ค่ะพี่น้องค่ะ จับสองตัว พี่น้องก็เอาเลขวิ่ง วิ่ง 9 กับ 7 เนาะค่ะ 0 บ่มีอยู่ในนี้ เฮาก็ตัด 0 ออกไป สิเหลือเลข 7 72 76 77 74 แล้วก็ 92 96 97 แล้วก็ 75 ค่ะพี่น้องค่ะ นี่เฮาจับเอาแค่นี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ คลิปแรกแหกหมานของงวดใหม่งวดสุดท้ายของปี 64 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอาไว้พิจารณาค่ะพี่น้องค่ะ ให้ไวลืมไวเนาะค่ะพี่น้องค่ะ งวดที่แล้วเนี่ยก็เข้า 35 ชนกับหลายแอดหลายท่านค่ะพี่น้องค่ะ ชนเลขยายวัน ยายวันก็จ้อง 35 53 ชนกับเลขยายวันนำค่ะพี่น้องค่ะ งวดที่แล้ว แต่ว่ายายวันซื้อแต่ลอตเตอรี่ใต้ดินนะมันอั้นค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้เดี๋ยวชนกันตัวใดเดี๋ยวสิมาบอกอีกทีนึงเนาะค่ะพี่น้องค่ะ โชคดีร่ำรวยร่ำรวย